ที่บริเวณหน้าศาลเจ้ามูลนิธิอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เหล่าม้าทรงทั้งชายและหญิง พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่ร่วมหามเกี้ยวแห่องค์พระในงานสมโภชและแห่เจ้ามูลนิธิอำเภอเบตงประจำปี 2566 ไปรอบเมืองเบตงเพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านเรือนได้มาร่วมกันประกอบพิธีลุยไฟซึ่งมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมารอดูพิธีลุยไฟสำหรับพิธีจะเริ่มต้นด้วยพิธีการก่อกองไฟหลังจากนั้นเมื่อคนหามเกี้ยวนำองค์พระกลับเข้ามาบริเวณหน้าศาลเจ้าจนครบ 9 องค์จะมีม้าทรงเปิดทางเป็นผู้นำลุยไฟตามด้วยผู้หามเกี้ยวซึ่งจะนำองค์พระทั้งเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเจ้าพ่อกวนอูแปะกงและองค์พระจำลองทั้งหมดที่ออกแห่วันนี้นำมาประกอบพิธีลุยไฟก่อนที่จะเข้าไปภายในศาลเจ้าตามความเชื่อเมื่อเชิญองค์พระกลับเข้าสู่แท่นบูชาภายในศาลเจ้าอาจจะมีสิ่งที่เป็นอัปมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดีติดตามผู้ที่หามเกี้ยวพระมาจึงต้องมีการชำระล้างสิ่งที่แอบแฝงมากับผู้หามเกี้ยวด้วยพระอัคคี